ก็มีการตั้งข้อสังเกตกันนะคะว่าสภาพอากาศที่รุนแรงในขณะนี้มันเกี่ยวเนื่องกับโลกร้อนด้วยหรือเปล่า ซึ่งเรื่องนี้ก็อาจจะได้รับข้อพิสูจน์ที่ชัดเจนอย่างหนึ่งนะคะหลังจากที่นาซาได้นำภาพของแผ่นน้ำแข็งที่ขั้วโลกเหนือ ซึ่งละลายน้อยเหลือน้อยที่สุดเป็นประวัติการณ์มาเผยแพร่เมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมา เรื่องนี้ก็ทำให้นักวิทยาศาสตร์คาดการณ์กันนะคะว่าในอีก 4 ปีข้างหน้า ช่วงฤดูร้อนอาจจะไม่มีแผ่นน้ำแข็งเหลือที่ขั้วโลกเหนืออีกเลยค่ะคนทั่วไปอาจจะสงสัยว่าถ้าเกิดไม่มีน้ำแข็งที่ขั้วโลกเหนือ น้ำแข็งละลายในช่วงหน้าร้อน น้ำจะท่วมโลกหรือเปล่า นักวิชาการที่ติดตามในเรื่องนี้ก็บอกว่าอาจจะส่งผลให้ระดับน้ำทะเลเพิ่มขึ้นราวๆ 50 เซนติเมตรนะคะ แต่ว่าสิ่งที่น่ากังวลยิ่งกว่านั่นก็คืออาจจะทำให้เกิดความแปรปรวนของสภาพอากาศโลก แล้วก็จะส่งผลต่อเนื่องไปจนถึงภาวะการขาดแคลนอาหาร และที่น่ากังวลอีกอย่างนั่นก็คือโรคภัยร้ายแรงอุบัติใหม่ที่อาจจะเกิดขึ้นตามมา ติดตามจากรายงานค่ะ
นี่คือภาพจำลองความแปรปรวนของสภาพภูมิอากาศบริเวณขั้วโลกเหนือตั้งแต่เดือนสิงหาคมจนถึงกันยายนของปีนี้ จะเห็นว่ามีการเกิดพายุหมุนขึ้นที่ขั้วโลกหลายครั้ง ซึ่งนักวิทยาศาสตร์ระบุว่าเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้น้ำแข็งขั้วโลกเหนือละลายลงอย่างรวดเร็วจนเหลือพื้นที่น้อยที่สุดเท่าที่เคยมีการสำรวจมา ขณะที่ปัจจัยหลักคืออุณหภูมิของโลกที่สูงขึ้นจากปัญหาภาวะโลกร้อนก็ส่งผลรุนแรงเกินกว่าที่ผู้เชี่ยวชาญเคยคาดการไว้ จากเดิมที่คาดว่าน้ำแข็งขั้วโลกเหนือจะละลายหมดในอีกราว 50 ปีข้างหน้า แต่ความเป็นจริงที่เกิดขึ้นกับขั้วโลกเหนือในปีนี้ทำให้เชื่อว่าอีกเพียง 4 ปีเท่านั้นที่น้ำแข็งจะหมดไป และมีแนวโน้มว่าอาจจะยิ่งเลวร้ายขึ้นไปอีกเมื่อขั้วโลกเหนือขาดน้ำแข็งสีขาวแผ่นใหญ่นี้ที่ทำหน้าที่ช่วยสะท้อนความร้อนส่วนหนึ่งออกจากโลก
ไม่ถึง50 ปี 4 ปีก็คือภายในปี 16มันน่าตกใจมากไงจาก50 ปีเหลือ4 ปี งั้นทุกคนก็เลยอุ๊ยมันจะเร็วขนาดนี้ได้ยังไงคราวนี้ถ้า4 ปีแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นนะ น้ำแข็งก้อนนี้ช่วยสะท้อนความร้อนจากดวงอาทิตย์ออกไปส่วนหนึ่ง เมื่อน้ำแข็งไม่มีเป็นไงครับตรงนั้นก็เป็นน้ำสีน้ำเงินเข้มเลย ตรงนี้จะเป็นดูดซับความร้อนเข้าไปได้อีกเยอะมากก็จะเป็นตัวเร่งที่ทำให้น้ำแข็งที่กรีนแลนด์ละลายเร็วขึ้นกว่าเดิมอีก
Cubic kilometers of ice,
ก่อนหน้านี้องค์การ
making it the second largest concentration of living
บริหารการบินและอวกาศ แห่ง ชาติหรือนาซา
on Earth.
ระบุว่าชั้นน้ำแข็งบนเกาะกรีนแลนด์ที่ติดอยู่กับขั้วโลกเหนือก็เกิดการละลายมากที่สุดในปีนี้เช่น
Each cubic kilometer of ice contains approximately 260 billion gallons of water, roughly 8% of Earth's
กัน ซึ่งผู้ช่วยศาสตราจารย์จิรพลอธิบายว่าการละลายของน้ำแข็งขั้วโลกเหนือจะส่งผลต่อระดับน้ำทะเลที่เพิ่มขึ้นไม่มาก
Substantial
เพราะเป็นน้ำแข็งที่เกิดจากการแข็งตัวของน้ำทะเลอยู่แล้ว แต่ถ้าน้ำแข็งบนเกาะกรีนแลนด์ได้รับผลต่อเนื่องและละลายจนหมด จะทำให้ระดับน้ำทั่วโลกสูงขึ้นถึง 5 เมตร แต่ปัญหาน้ำท่วมโลกยังไม่ใช่เรื่องน่าวิตกกังวลในขณะนี้เพราะจะเกิดขึ้นแบบค่อยเป็นค่อยไป ผู้ช่วยศาสตราจารย์จิรพลเห็นว่า ผลกระทบร้ายแรงที่เกิดขึ้นแล้วจากภาวะโลกร้อนแต่ผู้คนไม่ค่อยตระหนัก
ใช้ความร้อนที่ steamer ใช่ไหม
ก็คือโรคร้ายสายพันธุ์ใหม่
ไอ้ตรงไอ้ใบตัดก็การแปรเปลี่ยนของอุณหภูมิเนี่ยสัตว์ก็จะหนีจากที่เคยร้อนเนี่ยไปอยู่ในที่เคยเย็น พอไปเนี่ยอพยพไปมันก็ตัวมันก็เอาไวรัสติดตัวไปด้วยมันก็ไปต่อสู้กับ เพื่อแย่งอาหารแย่งที่อยู่กันมันก็เอาโรคไประบาดนะอันนี้ผู้คนเราเนี่ยก็จะต้องเจอกับโรคต่างๆเลยเนี่ยมากขึ้นอีก งั้นตรงนี้ต่างหากตัวที่เป็นภัยบั่นทอนเฉพาะหน้าและใกล้ตัวที่สุด ผมยังไม่น่ากังวลเรื่องของระดับน้ำเท่ากับเรื่องของโรคภัยซึ่งกำลังจะเป็นปัญหาเร่งด่วนที่สุดเลย และคนไทยก็ประมาทเช่นเดียวกันก็ยังไม่ได้เตรียมรับมือ
และก่อนที่น้ำจะท่วมโลก มนุษย์ยังต้องเผชิญกับภาวะขาดแคลนอาหารและน้ำสะอาด เนื่องจากความแปรปรวนของภูมิอากาศจะทำให้ผลผลิตทางการเกษตรเสียหาย และที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ คือภัยธรรมชาติที่นับวันจะรุนแรงยิ่งขึ้น
จากวันนี้เป็นต้นไปเนี่ยมันจะไม่เหมือนเดิม แล้วถามว่าไม่เหมือนเดิมเนี่ยมันจะดีขึ้นหรือแย่ลง คำตอบง่ายๆสำหรับเรื่องนี้ก็คือว่าในเมื่อแก๊สที่เป็นปัญหามันไม่น้อยลง จากวันนี้ที่ไม่เหมือนเดิมเนี่ยมันจะดีขึ้นได้อย่างไร แก๊สที่อยู่ข้างบนที่เป็นตัวปัญหามันมากขึ้นกว่าเดิม ฉะนั้นจากนี้เป็นต้นไปก็ต้องเตรียมรับมือให้หนักขึ้น
นักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกกำลังจับตาดูฤดูหนาวที่กำลังจะมาถึงนี้ว่าน้ำแข็งจะกลับมาจับตัวเป็นขนาดพื้นที่และความหนาเท่าใด เพราะแผ่นน้ำแข็งขั้วโลกเป็นตัวดึงดูดการไหลของกระแสน้ำอุ่นในมหาสมุทร ซึ่งทำให้เกิดความสมดุลของการเกิดฤดูกาล ทั้งนี้เพื่อใช้ทำนายความเปลี่ยนแปลงของภูมิอากาศโลกและการเตรียมรับมือในอนาคต amaristotle สุวรรณเกตไทย PBS รายงาน